น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ซาวข้าวแล้วเราก็จะเก็บไว้ค่ะ น้ำซาวข้าวเราก็จะเก็บไว้แบบนี้ เดี๋ยวจะเอาไปรดต้นไม้ค่ะ เก็บไว้แบบนี้นะคะ นำน้ำน้ำซาวข้าวนะคะ มารดต้นไม้นี่ค่ะ ต้นบอนสีค่ะ ต้นบอนสีอย่างนี้เลยค่ะ มีประโยชน์มากๆค่ะ บอนสีก็จะใบสวยงาม สวยงามมากๆค่ะ สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอ่าว่านหางจระเข้ หรือว่าบอนสีทุกชนิดอะค่ะ บอนสีทุกชนิด แล้วก็ต้นไม้ทุกชนิด เป็นพืชผักสวนครัวอย่างเงี้ยค่ะ พืชผักสวนครัว เราสามารถนำมาลดราดได้ น้ำซาวข้าวทุกๆครั้งอะค่ะ ทุกๆครั้งที่เราหุงข้าวอะ น้ำซาวข้าวเราก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ